ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พวกผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว โอ้นะ เฮ้ยเมื่อยพี่น้องเมื่อย <laughs> มาทางบัวอะไรยาห่างครับพี่น้องครับไปครับผมที่ bet 12 บาทวันนี้เราก็มาอยู่เกมโรมา อีกเส้นเคยนะพี่ชมนะ โอ้ยโดนเราได้พี่น้องมาเนี่ยวนมาหาโรมาจ้าเถื่อโอ้ย จะได้วนมาเนี่ยก็โดนเติบเด้ มาฮะวันนี้เรามาดูกันว่าวันนี้พี่โรมาจะทำให้เราผิดหวังหรือเปล่านะผู้ชมนะว่าเปิดแรกมาอย่างสวยเลยเมื่อกี้ ค่าแต่ว่าหลายได้เปิดแต่ในเบิ้งเมื่อกี้นะ <laughs> ก็เปิดแรกมาเมื่อกี้ก็ต้อนรับแบบอบอุ่นฮะโหลด สุดแถวพอดีเลย <laughs> มาครับ ดูกันว่าวันนี้เราจะ อะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ลองละโยโยโยฮะโอ้ เอาไปมากันหลงส่วนเฉพาะในบาท <laughs> มา เราก็มากับทุน ไม่มากครับท่านผู้ชมวันนี้ทุนเท่าเดิมของเรานะ โอ้ยเน็ตกับน้องนวงเนี่ยนะ ตัวนี้ฝนตกบ่อยนะท่านผู้ชม คลื่นโทรศัพท์ไม่ค่อยมีคลื่นเน็ตไม่ค่อยดัง แต่วันนี้ผมจะมา ดังที่โรม่า เฮ้ยฝันไก่กับกู <laughs> นานๆทีได้กลับหาโรม่าท่านผู้ชม ไม่ได้เล่นนานละ ก็เอาซะอย่างเงี้ยเนี่ยใครเขาอยากจะเล่นนะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมโอ้ย ก็ชอบเป็นแบบนี้แล้วใครเขาอยากจะเล่นนะครับ คิดหน่อยสิ โอ้พูดแล้วเหลือจะเชื่อเลยฮะ ปังๆหน่อยดิวันนี้ขอปังๆหน่อยได้ปะ อย่าทำให้ผิดหวังบ่อยจังช่วงนี้ อย่างนั้นไหลไปไหลไป ปรับเบ็ดตามอารมณ์นะท่านผู้ชมนะ อารมณ์ดีก็จะปรับเบ็ดได้นั่นแหละอารมณ์เสียก็ชอบปรับเหมือนเดิม <laughs> ส่วนมากจะเป็นอารมณ์เสียท่านผู้ชมนะที่มักปรับเบ็ดมากกว่าอารมณ์ดี มาดิครับโอ้ยสองรายจ่ายเป็นไงล่ะ ต้อนรับแบบอบอุ่นไป บิ๊กวินนะ100 ซาว น่าสนใจท่านผู้ชมปรับเบ็ดเลยดีกว่า <laughs> มาที่ครับเบ็ด15 บาทเฮ้ยมาที่ล่ะมาที่ล่ะ ท่าทางเริ่มจะดี แต่ไม่รู้ว่าจะท่าดีทีเร็วหรือเปล่าครับโป้งออกไป เป็นไงล่ะ อ่าฮะ มาดีมาดีมาดีกับฉันน่ะ ฮะ <laughs> จะเป็นอย่างไร ก็หลังเลิกงานเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ มาผ่อนคลายสมองกับยาจกเราได้นะท่านผู้ชม ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านใดที่มีปัญหาทางการเงินแต่ถ้าท่านใดไม่มีปัญหาทางการเงินก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มือไม้ว่างๆก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยกระทืบมันเข้าไป มันไม่เหนื่อยหรอกท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปไง เป็นกำลังใจให้กันหน่อย ผมมาเล่นเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูทุกวันเนี่ยโอ้โหผมก็เหนื่อยนะ แค่ท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนิดเดียวเองโอ้โห แค่นี้ไม่ได้บ่ <laughs> ขโมยดราม่าไม่ดราม่าท่านผู้ชมนะ ดูสีสันสีสันนะ เพื่อความบันเทิงนะ ไม่มีดราม่าอะไรหรอก เฮ้ยองุ่นเกือบเต็มไปแล้วสิ นี่มันเริ่มเงียบแบบเนี้ย ก็อย่างเงียบดิ โอ้โห รู้สึกว่าช่วงที่ผมไม่ค่อยได้มาเนี่ยอุ้ยมาเลยครับเต็มแผงกำลังสิเบา ที่ผมไม่ค่อยได้มานี่ก็คือแบบโลมามันตอนนั้นมันจะติดหน่วงนิดนึงนะท่านผู้ชม เลยไม่ค่อยมันไม่ค่อยเล่นอ่ะมันไม่ค่อยน่าเล่นนะมันติดหน่วง แต่มานี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็น่าจะแก้ไขแล้วมั้ง มึงแก้ไขแต่มันไม่ให้หน่วงมึงแก้ไขมันจ่ายหน่อยดิ โอ้โหอีหยังของมึงเนี่ย โอ้ตาย <laughs> จังสันจังสัน จังสันสวยโอ้ยสิงโต ขอสิงโตได้ไหมสิงโต โอ้โห มันก็เสียดายไปเลยองุ่นช่องแรก โอ้โห บอกมึงอยู่ช่องแรกมาทำไมช่องสองวะ เดี๋ยวก็ไปช่อง7เลยมึงเนี่ย มาแล้วก็เข้าฟรีเกมแล้วผู้ชมโอ้ในรอบหลายล้านปี <laughs> เข้าฟรีเกม โอ้พอใจเหนียว ใจเว้ย ก็ว่าไม่จ่ายทีเดียวละเอาเบิ่งส่งแล้วโอ้ยสองเทียอยู่ นี่นะก็ได้ ไปจ่ายสองเทียเท่านั้นบ่ มาลงมาไหลเลยดิ โอ้ยผู้ชมมันไม่ไหลวะเฮ้ย เดี๋ยวมันจ่ายแล้วมันก็หยุดเห็นไหม โอ้ยอย่างของมึงวะเนี่ย กูละปวดสมองกับมึงจริงๆ อ่ะที่ได้125ผู้ชม ยังก็ไม่หนีไปไหนนะฮะจากทุนโอ้ยผมมีความคืบหน้าอย่างเลย คืบหน้ามา60กว่าบาทโอ้ยคุณเลยจะเชื่อนะท่านผู้ชม แล้วดูความหน่วงของมันโอ้ย เน็ต เป็นน้ำเน็ตเป็นน้ำเกมเนี่ยโอ้ย อย่าซีเรียสนะท่านผู้ชมนะดูเพื่อความบันเทิงอย่าซีเรียสเหมือนผมนะตอนเนี้ย <laughs> กูแล้วดูเหมือนซีเรียสมากเลยว่ะตอนเนี้ย โอ้ยตายตายตายนะนี่ เน็ตจะติดเหนื่อยนิดนึงนะท่านผู้ชม ก็ขออภัยไปในที่นี้ด้วย ที่มีคำยงคำหยาบก็เพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชม อย่าซีเรียสมากมาย ขอให้ไหลโอ้ย ขอให้มึงไหลมันขอตังค์แม่เหี้ยบางทีก็ไม่ได้ ทำไมมันแตกยากเหมือนกูจังวะโอ้ย สล็อตมึงเอาอะไรมึงเอากูไปเป็น แม่แบบใช่ไหมเนี่ยแตกยากๆแบบเนี้ย สล็อตก็มาผมมานะท่านผู้ชม แตกยากอุ้ย เอาไปอีกละ ตอนนี้18บวกละ ล้อเล่นนะท่านผู้ชมล้อเล่นนะ หยอกหยอกหยอกนะครับหยอก ถ้าไม่หยอกก็เอาจริงอะดิ เฮ้ย มึงก็จะเงียบจังเลยวะเฮ้ย โอ้เออ อุตส่าห์ข้างหลังกูมาข้างหน้าเสียงไม่มาโอ้ย วายมาก็ไม่ได้ใช้กูแล้วเหลือจะเชื่อเลยครับ โอ้ยตาย โอ้ยตายหัวสิงโตหัวเดียว หัวเดียวก็กันได้หมดนะเมื่อกี้ เออ ตายตายท่านผู้ชม กูสิรอดบ่เนี่ย ไม่ขออะไรมากไม่ขอแค่อย่าขาดทุนจะได้กำไรนิดหน่อยติดมือคือกูพอเลยโอ้ยตาย ผมขอกำไรนิดหน่อยติดมือนะท่านผู้ชมนะดูทรงแล้วถ้า ก็คือตอนนี้ก็คือแบบถ้าได้ก็คือได้เลยแต่ถ้า เสียก็คงจะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม กูจะรอดปะเนี่ย คือได้ผมพอเลยนะมีกำไรนิดหน่อยผมเอาเลยนะจริง ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมทำเหมือนกันนะไม่ต้องไปรออะไรมานานหรอก เพราะเราไปต่ออาจจะหมดตูดเลยก็ได้ ดูความหน่วงเราต้องดูจังหวะมันด้วย ไม่ใช่ว่าจะโอ้โหจะดาหน้าใส่อย่างเดียวก็เจ๊งทั้งทีแล้วท่านผู้ชม โอ้ยตาย เออ ช่วงนี้โบนัสแม่งโคตรเงียบ ไม่มีอะไรเลยโบนัสเนี่ย โอ้โห ปังๆหน่อยดิเฮ้ย กูจะรอดไหมเนี่ยเออจังสัน125แจกันโอ้โห ไม่ลงไม่ไหลอะไรเลย free spin ก็เข้าครั้งเดียวฮะโอ้กูแล้วเหลือจะเชื่อเลย โอ้ ปังๆหน่อยเอ้ย ขอโป้งเดียวอ่ะ โป้งเดียวถอนอ่ะเป็นปะ โอ้ยตาย เหนื่อยกับงานยังต้องมาปวดสมองกับมึง <laughs> สีสันนะท่านผู้ชมเพื่อความบันเทิงนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายหรอก เอ้ยหมาติลา ต้องสี่นะเต็มเต็มแผงไปดิ องุ่นได้ไหมโอ้โหมันกันมาลงมากันทำไมไอ้ดาบเวน โอ้ โอ้ยไอ้เวนเอ้ยเมื่อกี้ เอาได้คือได้อยู่ได้องุ่นอยู่เป็นไงล่ะเต็ม สุดๆไปดิโป้งเข้าไป โอ้ เจอกันกูก็ไม่ได้ ไหนทีสองที ขึ้นเบ็ดแม่งนะกู โอ้ยตาย มาดีดิท่านผู้ชม เบ็ด30เนี่ยมันจะปังไหม หมดก็คือหมดนะท่านผู้ชม ถ้าได้ก็คือเลิกนะตอนนี้ โอ้ย อะไรมันขึ้นลายนี้มาทำไมวะ ได้ก็คือเลิกฮะ ได้ก็คือเลิกฮะโอ้โหกูนึกว่า มงกุฎ โอ้ย มึงเชื่อมอะไรมึงไปเชื่อมอะไรตรงนั้น <laughs> ผมนึกว่ามงกุฎเข้าชิบหายกูเห็นวายเยอะๆโอ้ตายกูเลยหัวจะปวดกับมึงจริงๆโอ้โห กูนึกว่ากูจะได้พอซะแล้ว โอ้ยตาย นึกว่าจะได้พอท่านผู้ชมเมื่อกี้ โอ้แล้วก็ เป็นอันว่าหน่วงอ้าวดิครับเต็มแผงไปดิโอ้โห600ที่เมกะวินนะท่านผู้ชมโอ้ย ได้เลิกพ่อแล้วท่านผู้ชมครับ <laughs> เอาก็พอกันเลยดีกว่าเนาะเราก็มีกำไรแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ